ครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ด ได้กินอีหยังให้เบิ่งน้อ แม่ใหญ่อุมาพรนี่
จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายอูสิมา มื้อนี้สิป่นกุ้งค่ะ แต่ว่าเป็นกุ้งทะเลจ้า แต่ว่าเราเอาไปย่างซะก่อน เอาไปปิ้งซะก่อน ให้มันหอมๆ ให้มันสุกซะก่อนค่ะ ปิ้งกุ้งแล้วก็บักพริก หอมแขก กระเทียมค่ะ เราก็ไปย่างให้มันหอมๆ ซะก่อน เดี๋ยวยายอูสิ
ป่นใส่หยัง ใส่บักกอก
ป่นใส่บักกอกค่ะ
ครับ ป่นบ้านเฮาแหละ แต่ว่าใส่กุ้งทะเลเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
แกะแล้วเหรอจ้า กุ้ง บาดนี้ก็มาตำกันเลยจ้า ป่นกุ้ง
ป่นกุ้ง
ป่นกุ้งนะคะ มื้อนี้ เพราะแม่มันตำง่าย มีกระเทียมหอมแขกใส่กันให้หอมๆ แล้วมาตำค่ะ กุ้งที่เฮาย่างไว้ค่ะ ลงมาตำ
หอมดีครับ ตำป่นกุ้ง
ป่นกุ้งแบบบ้านๆ ค่ะ
ครับ
แบบข้าวยายอุแบบบ้านๆ
ครับ ได้ยินเสียงครกก็หิวข้าวแล้ว
ก็ตำได้ที่แล้วค่ะ บาดน้ำปลาร้าเฮาก็เอาไปต้มซะก่อนเด้อค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุก ไปอูซะก่อน
ปลาร้าอุ่นๆ อยู่แล้วครับ
แม่นค่ะ อุ่นๆ อยู่เด้ ก็ตักน้ำปลาร้าใส่ เฮาอยากให้แบบ ความนัว เพิ่มความนัวความแซ่บเข้าไปอีกค่ะ ต้มน้ำปลาร้าซะก่อน จ้ะ แล้วก็ตำให้เข้ากัน
ใส่น้ำ
น้ำใส่แล้วเด้อค่ะ
น้ำใส่แล้ว
แล้วก็เอาผงนัวค่ะ ผงนัวใส่ลงไป น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา ลงเลงซะก่อนค่ะ แล้วก็เอาผักค่ะ ผักใส่ ผักตำให้เข้ากันเลยค่ะ
หิวข้าวแล้วครับบัดนี้
แต่ว่าป่นกุ้งเฮาสิตำใส่บักกอกนะคะ ใส่บักกอก ใส่บักกอกเด้อค่ะ บักกอกสุก
ใส่บักกอก
ค่ะ แซ่บเลยค่ะ
แล้วแล้ว
แล้วแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ โอ้ย หอม
หอมมะกอกกับกุ้ง <laughs> ต้นหอมครับ
หอมหอมพี่น้อง ค่ะ แจ่วกุ้งเนาะค่ะ นี่ ป่นกุ้งใส่บักกอก
ป่นกุ้ง
ป่นกุ้งใส่ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ มากินกับผัก ผักหลายค่ะช่วงนี้
<laughs> ลวกผักหลายนะครับ กินกับผักสดกับลวกผักนะครับ
แม่นค่ะ แซ่บๆ นำกัน เห็นคลิปยายอุมีประโยชน์กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ฝากรับชมแหน่เด้อค่ะ คลิปยายอุแบบบ้านๆ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ